สวัสดีครับตอนนี้เรากลับมา ห้องที่ผมเคยอยู่สมัย ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ เรามาดูดีกว่านะครับว่า ห้องที่ผมเคยอยู่เป็นยังไง นะฮะดูเอาละกัน ก็เขียนกันเต็มห้องเลย นะฮะปิดไฟดีกว่านะ น่าจะชัดกว่า ใครบ้างวะเนี่ย ใครเคยมาบ้างวะ โอ้โห นี่มันมีทุกโต๊ะตู้บังอยู่นะฮะ จริงๆแล้วมันเขียนจนแบบ จนเต็มทุกอย่างไม่เหลือที่ว่างไว้ เลยนะฮะ แม่งเพดานแม่งปีนขึ้นไปเหียนไอ้เหี้ยโซ่ โอ้โหเป็นไง มันติดโต้นะจริงๆแล้วมีเต็มนะเต็มฝาผนัง บางคนก็ยังคบอยู่นะฮะบางคนกูก็เลิกคบแม่งไปแล้วนะฮะ <laughs> สมัยก่อนนะ เขียนกันเต็ม บางคนเราก็ไม่อยากพูดถึงนะเขามีชีวิตที่ดีงาม ส่วนเรามันก็เชี่ยเหมือนเดิมมั้ง <laughs> ช่างแม่ง ให้เขียนตูนสายตูน เลี้ยงน้องจากกิม ผมบอกแม่ผมแล้วนะครับว่า ไม่ต้องทาสีไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมูหมู สังเกตนะครับตรงหัวหมูนี่จะมี วงกลมจะมี WY นะก็ไม่เข้าใจมันคือสัญลักษณ์อะไร น่าจะเป็นยาม้าหรือเปล่า <laughs> สลิปน็อตด้วยอ่ะดูดิ เรียนมานะ ก็ผมบอกแม่แล้วนะครับว่าไม่ต้องทาสีนะครับ ก็จะเก็บให้มันเป็น ความทรงจำนะครับว่า เรามีเพื่อนที่เราเคยมาหาเรา บางคนก็ติดคุกบางคนก็ตายไปแล้ว เวลาผมคิดถึงเพื่อนๆผมก็จะกลับมาที่ห้องนี้ บางคนก็เราก็ไม่ได้ติดต่อไปแล้วแต่ว่าบางคนก็ยังอยู่ในจอทรงจำเรา เราก็ยังคิดถึง นะมันก็มากมาย เหี้ยก๊อฟเนี่ยสัตว์ยันแม่ที่แม่งมายืมตังค์แม่กูไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้การมึง โอเคนะฮะเอาประมาณนี้แหละ คิดถึงนะ เมื่อก่อนเตียงอยู่โอ้ยผมจัดเตียงอยู่หลายที่ เป็นความทรงจำตอนนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะ นี่เตียงเปลูกสาวผม เฮียแม็กนี่เต็มๆเลยนะ แมวน้ำเนี่ยสัตว์ แมวน้ำ โอเคครับ